Lakoi Play สวัสดีครับทุกคน และวันนี้นะฮะคลิปนี้ก็ว่าด้วยเรื่อง อย่าทำแบบนี้กับสมุดอัพเลเวลของคุณนะฮะ ก็หลังจากรีวิว ID มาหลากหลาย ID เนี่ย ก็เห็นความพลาดร่วมกันนะ ที่หลาย ๆ ID มีคล้ายๆกันเกี่ยวกับเรื่องเลเวลตัวละคร ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะฮะ แต่ก่อนจะเข้าเรื่องเนี่ย เราขอแนะนำให้รู้จักกับสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนของเราก่อนนะฮะ ของ lakoi Play นะฮะ ไปดูกันเลยดีกว่า ขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับ Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์เติมคุ้มเติมไวปลอดภัย 100% สำหรับเกม Genshin Impact เนี่ยใช้แค่ UID คือเลข ID ของคุณกับชื่อตัวละครก็สามารถเติมได้แล้วนะฮะ และเล่นระหว่างรอได้ด้วยนะ และเล่นอยู่เพชรเข้า ID เลย ผมลองมาแล้ว แล้วก็ราคาถูกกว่านิดนึงด้วย เพียงแค่แอดไลน์ Richman Shop อย่าลืมตัวแอดนะ หรือกดที่ลิงก์ใน description ก็ได้ และนอกจากเกม Genshin Impact เนี่ยก็ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ก็ฝากเอาไว้กับ Richman Shop นะครับทุกคน โอเคก็กลับมาแล้วสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะเจ้า โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะและนั่นคือสปอนเซอร์ของเรานะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะว่าด้วยอันนี้เลยนะฮะไอเทมนี้เลยนะ Hero Switch ซึ่งจะเห็นว่าใน ID หลักของ lakoi เนี่ยมีน้อยมากๆนะเพราะเราเพิ่งยัดให้ท่าน raiden shogun ไป อันนึงที่ผมเห็นในหลาย ๆ ID เลยที่ผมไปรีวิวมาเนี่ยก็คือเรื่องของเลเวลตัวละครที่ไม่ balance เลยนะฮะคือไปยัดสมุดเวลมากเกินไปให้ตัวบางตัว และกับตัวบางตัวเนี่ยก็ยัดน้อยเกินไปนะฮะ เกมนี้เนี่ยเลเวลของตัวละครเนี่ยก็จะตันสูงสุดที่เลเวล90
白露と泡の湯よ儚。
แล้วก็การอัพเลเวลเนี่ยไม่สามารถตีมอนแล้วอัพได้นะถึงมันจะให้ XP เรานิดหน่อยก็ตามแต่ต้องตีเป็นหมื่นเป็นพันตัวเลยซึ่งเป็นไปไม่ได้นะ ก็จะใช้สมุดเวลในการอัพนั่นเอง ซึ่งสมุดเวลเนี่ยแหล่งที่มาหลักๆเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมต่างๆ และเรซินนะครับอันนี้เป็นหนึ่งในทรัพยากรที่ต้องบอกว่าใช้เรซินแรกเลยดีกว่านะกับเปิดหีบได้นิดหน่อยนะ เพราะฉะนั้นการที่เอาสมุดเวลมากเกินไปเนี่ยไปยัดใส่ตัวละครที่มันไม่คุ้มค่าเนี่ยก็ส่งผลทำให้ตัวละครที่ควรจะได้เลเวลเนี่ยเวลน้อยเกินไปและ เกิดหลายอย่างตามมาที่ทำให้ ID ของคุณ ไม่สามารถเคลียร์คอนเทนต์ที่ควรจะเคลียร์ได้ในระดับ Adventure Rank เท่านั้นนะครับ อันดับแรกเลยนะที่เห็นบ่อยมากและนึกถึงอันดับแรกเลยคือ ไปยัดตัวละครเวล 90 เยอะไปนะโดยเฉพาะตัวที่เป็นตัว DPS คือให้ดูตัวอย่างอันนี้ ID ผมเองนะ ไม่มีตัวไหน 90 เลยนะ จะมีตัวเดียวที่ 90 ก็คือดีลุกเพราะว่าเป็นตัว 5 ดาวตัวแรกใน ID แล้วก็แบบอวยจัดสมัยนั้นตัวละครยังไม่เยอะด้วย ก็เลยกดไปลั่นกดไปถึง 90 เลย แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าไม่มีอีกเลยนะครับ จะมีเนี่ยการ U89 เพราะว่ามันยิงแรงจัดก็เลยอยากลองดูว่าถ้าอัพให้มันตันๆเนี่ยมันจะไปได้กี่หมื่นอะไรเงี้ย แต่ที่เหลือเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะอยู่ที่ 80 81 หมดเลยนะ อย่างเช่นถ้าเป็นตัวใหม่ๆเนี่ยอายากะนี่คือกดไปให้อีกนิดนึงเป็น 85 อย่างเงี้ย yoimiya 82 raiden shogun ที่ผมทิ้งไว้ที่ 80 ก่อน เพราะอะไร เพราะว่าเวล 80 ทับ 90 นะครับอย่าลืมเลื่อนขั้นก่อนนะ เป็นจุดคุ้มทุนมากๆสำหรับการอัพค่าสถานะตัวละครนะครับ เพราะการอัพเลเวลเนี่ย1เลเวลจะได้ค่าสถานะตัวละครขึ้นมานิดหน่อย โดยที่จะได้ HP Attack แล้วก็ Defense นะครับ ซึ่งเอาจริงมันเพิ่มน้อยมากๆ แต่การเลื่อนขั้นเนี่ยจะให้ HP Attack Defense และให้ค่าโบนัสประจำตัวตัวละครที่แต่ละตัวจะไม่เหมือนกันด้วย อย่างเช่น อย่าง raiden shogun เนี่ยถ้าเกิดเลื่อนขั้นจะได้เป็นฟื้นฟูพลังงานใช่ไหม อย่าง พวกตัว damage ส่วนใหญ่ก็จะให้เป็นแบบ อย่างอายากะนี่น่าจะเป็น crit damage yoimiya ก็เป็น crit rate อะไรเงี้ย แล้วบางตัวก็เป็น damage ธาตุเลย เพราะฉะนั้นการเลื่อนขั้นเนี่ยเป็นอะไรที่มีผลกับ damage ของตัวละครเยอะเหมือนกัน ก็เลยแนะนำให้ค้างไว้ที่ 80/90 นะครับ เพราะว่าการอัพเวลตัวละครหลัง 80 เนี่ย ใช้สมุดเวลโคตรเยอะนะฮะ เนี่ยเวลหนึ่งเวลเดียวเนี่ย8 82 ไป 83 เนี่ย ผมใช้สมุดครบ 10 เวลเลยนะ ใช้สมุด 10 เล่มเลยนะ 10 กว่าเล่มด้วยเพราะอันนี้มันเกินไปแล้วหน่อยนึง และ 10 เล่มเนี่ย ผมจะได้ Attack มันหน่อยนึงประมาณสัก 4-5 หน่วย ได้ Defense มันหน่อยนึง แล้วก็ได้ HP มันหน่อยนึง เทียบกับ 10 เล่มเนี่ยไปใส่ให้กับตัวที่เวลน้อยๆกว่านั้นน่ะ อย่างเช่นตัวเวล 50 อะไรเงี้ย ถ้าใส่ไป 10 เล่มเนี่ย ได้มา 2 เวลเลยนะครับ คือมันต่างกันเยอะมากนะ และมันใช้เงินด้วย คือการอัพเวลตัวละครเนี่ยไม่ได้ใช้แค่สมุดเวลนะครับ ใช้เงินด้วยนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากอัพตัวละครให้เลเวล 90 เนี่ย คือผมไม่แนะนำนะ ถ้าเกิดทีมหลักแบบ 8 ทีมหลักที่เคลียร์ Abyss ได้ ยังไม่ full นะ และ 80 เนี่ยก็เพียงพอที่จะสามารถเคลียร์คอนเทนต์ได้แล้วนะครับ หลาย ๆ ตัวที่ผมใช้ตลอดเนี่ยอย่างซิงชิลเนี่ย คือ 80 ก็เคลียร์ได้ทุกสิ่งแล้วก็แรงมาก ๆ ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นข้อแรกเลย แต่แน่นอนนะ ถ้าเกิดคุณอวยตัวนั้นมาก ๆ แล้วอยากให้มันเขียนเลข 90 เงี้ย คือผมไม่ว่าอะไรนะ คือเกมนี้มันไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกอยู่แล้วนะ ก็เต็มที่เลยนะครับ แล้วก็ค่อยไปฟาร์มต่อก็ได้ แต่ถ้าใครที่อยากจะเฮ้ยอยากจะอัปเกรดให้ ID มันเก่งขึ้นอ่ะ ให้คุณทิ้งตัว อัพตัวทิ้งไว้ที่ 80 พอนะ 81 อะไรให้อภัยได้ 85 อะไรเงี้ย อย่าอัพถึง 90 เลยนะเชื่อผม และเอาสมุดเวลเก็บไว้อัพตัวอื่นดีกว่า
刀は技を支え、
เพราะว่าเนี่ยขนาด
匠は宝を有す。
ID ผมเนี่ยสมุดเวลเนี่ยยังไม่พอเลยนะ <laughs> คือดองไว้น้อยด้วยนะอัดเกลี้ยงเลยนะ แต่ก็อัดเนี่ย80 เท่านั้นเองนะฮะ ทีเนี้ยพอเวลเยอะเลยเนี่ย คือถ้าเกิดเวลเยอะแล้วอัพอย่างอื่นตามมาด้วยเนี่ย ก็จะไม่เป็นปัญหาหรอก แต่ผมเห็นหลาย ID เหมือนกันครับ ที่อัพเลเวลตัวละครเยอะ แต่ลืมอัพ talent ตามครับ อันนี้เสียหายมาก ผมบอกเลยนะ เพราะอะไร เพราะการอัพเลเวลเนี่ยเอาจริงมันส่งผลกับตัวละครน้อยมาก สิ่งที่ส่งผลกับ damage ของตัวละครคุณ นั่นคือเวล talent ครับ ซึ่งการอัพเวลเนี่ยมันจะปลดล็อกให้อัพ talent เวลเยอะขึ้นได้ อย่างเช่นถ้าเวล 80ถึง90 อย่างเงี้ยแบบเลื่อนขั้นสูงสุดแล้วเนี่ย มันจะอัพ talent ได้เต็ม 10 แต้มเลยคือแบบใส่มงกุฎได้เลยนะ talent เวล 10 นะฮะ แต่ถ้าตัวไหนที่ยังแบบเต็ม 80 อยู่เงี้ยคือยังไม่ได้เลื่อนขั้นอย่างเงี้ยเซียงหลิงผมยังไม่ได้เลื่อนขั้น ก็จะอัพได้ตันสุดแค่เวล 8 นะอย่างเงี้ยอันนี้คือตันแล้ว ดูมุมซ้ายล่างได้นะครับ ซ้ายล่างตรงนี้นะ มันต้องเลื่อนขั้นก่อนผมถึงจะอัพ skill เนี่ยขึ้นเป็นเวล 9 เวล 10 ได้ ซึ่งถ้าบวกไอ้กลุ่มดาวเนี่ยมันจะเป็น 12 กับ 13 นะ อย่างเดียวหน้าอย่างเงี้ยมันก็จะตันไปที่ 11 นะ เพราะว่าอันนี้มันแค่ 80 อย่างเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้อีก อย่างยิ่งตัวน้อยๆอย่างเวล 40 เนี่ย ถ้าสังเกตนะเวล 40 อย่างเงี้ย อัพ talent ยังไม่ได้เลยนะครับ talent อันนี้ต้องเลื่อนขั้นไปก่อนเป็น 40/50 ก่อน ถึงจะอัพ talent ได้นะครับ ซึ่งที่ผมอยากจะสื่อใน part นี้ก็คือ เลเวลของตัวละครเนี่ยมันมีผลน้อยจริงๆนะ น่าจะเป็นปัจจัยที่มีผลน้อยสุดแล้วเทียบกับทุกอย่างที่เหลือก็คืออาวุธ artifact แล้วก็ talent นะ เราอัพเลเวลเนี่ยเราเลื่อนขั้นตัวละครเพื่อที่จะอัพ talent เท่านั้นแหละ เพราะว่าตัวละครที่เวลน้อยๆอย่างเงี้ย อย่างคุโจซาร่าเวล 40 อะไรเงี้ย ถ้าเราใส่ artifact บวกเยอะๆให้เขาอ่ะผมลองไปที่แบบ ไปที่ตัว damage เวลน้อยๆดีกว่าไออย่างดูตัวนี้เปยโถเวล 20/40
手合わせならい。
artifact โล่งเลยเห็นปะ Attack 200 Def 110เนี่ยอาจจะดูเหมือนอ่อนมากเลยเห็นไหม แต่สมมุติผมยัดอาวุธเวลเต็มอะ แล้วก็ยัด artifact แบบจัดเต็มให้อย่างผมยกตัวอย่างนะ ผมจะยึด artifact ท่านโชกุนมาให้หมดเลย ยึด artifact ท่านโชกุนมา คือปัจจัยที่จะสื่อคือเกมเนี้ยพวก stat หลักๆอ่ะมันอยู่ที่อาวุธกับ artifact หมดแล้ว มันไม่ได้อยู่ที่เลเวลเลยนะ เนี่ยดู Attack ดิ Attack 2002นะ คือแน่นอน Defense มันจะยังดูน้อยอยู่เพราะว่า Artifact Set เนี่ยไม่มีบวก Defense เลยนะ แต่ถ้าเป็น Artifact ที่แบบคล้าๆกันอ่ะ มันก็จะมีบวก Defense บ้าง แต่สังเกตว่าเป่ยโถเวล 20 Attack 2002 ได้นะ ซึ่งแปลว่าอะไร คือเอาเป่ยโถตัวเนี้ยไปลงดันเวล 90 เคลียร์ได้นะครับ เอาไปเป็นส่วนประกอบของทีมอ่ะ เอาไปกด skill แล้วสลับออกเงี้ย Defense ไม่มีผลใช่ไหมเคลียร์ได้นะครับ แต่ถามว่าเป่ยโถตัวเนี้ยจะเบากว่าเป่ยโถ 80 เยอะเพราะอะไร ไม่ใช่เพราะอาวุธนะ ไม่ใช่เพราะ artifact นะ เพราะว่า talent ครับ talent มันอัพไม่ได้ครับ มันตันแค่นี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละคือสิ่งที่มันแตกต่างมาก แล้วถ้าเกิดอัพเลเวลแล้วไม่อัพ talent เนี่ยเสียของนะ ถ้าเกิดตัวละครคุณเวล 90 แต่ talent เวล 6 เนี่ยเสียของมากนะครับ อย่างเงี้ย อย่างผมยกตัวอย่าง talent เวล 6 อย่างจีนผมเนี่ย talent เวล 6 ยังไม่ได้อัพ เพราะว่าไม่ได้ใช้บ่อย อย่างเงี้ย ถ้าผมอัพไป 80/90 แล้วผมไม่ยอมอัพอันนี้ตามขึ้นมา จีนผมจะไม่แรงขึ้นเลยนะ คือแทบจะไม่แรงขึ้นเลยนะ เพราะฉะนั้น Make sure ว่าทีมหลักที่คุณใช้เนี่ย talent skill สำคัญน่ะ อัพอย่างน้อย 8 หรือ 9 ไปเลยนะผมให้ดูตัวอย่างนะ อย่างเช่นตัวที่ผมชอบใช้และใช้บ่อยคืออายากะ อายากะผมทิ้งไว้ที่ 979 ก็กำลังดีนะ ก็คือตีธรรมดากับ ulti ใช่ไหม yoimiya ผมเป็น 986 อะไรเงี้ย ก็กำลังดีเหมือนกัน คือไอ้ burst ไม่ต้องอัพเยอะก็ได้ เน้นตีธรรมดา raiden นี่ก็คืออัพ burst ให้ตันไปเลย ตัว support ก็เหมือนกันนะ อย่าลืมอัพ talent ตัว support นะครับ ให้ดู talent ซิงชิลนิดนึง 92 อะไรเงี้ย ถ้าเกิดลบ3ก็คือ 6 6 กับ 9 นะครับ ก็คือเนี่ยสังเกตว่ามันเวล9เนี่ยกำลังดี คือสวมมงมันแพงไปหน่อย ส่วนใหญ่ผมเลยทิ้งไว้ที่ 9 หลายตัวเลย อย่างเบนเน็ตเบนเน็ตก็อัพแค่อันนี้อันเดียวพอเห็นปะ อย่างเซียงหลิงก็อัพอันนี้เป็นหลัก เดียวหน้าก็อัพโล่เป็นหลัก แต่เดียวหน้าผมก็ทิ้งไว้ที่ 6 เพราะว่ามันก็6บวก3ก็ได้ 9 ก็เยอะแล้วไม่ได้ใช้บ่อยด้วย อัลเบโดก็อัพแค่อันนี้ ก็ประมาณนี้นะ ก็หลักๆก็คืออยากจะเตือนว่าอย่าลืมนะอย่าลืมอัพ talent นะฮะสำคัญมากๆนะครับ ถ้าเกิดอัพเลเวลมาแล้วนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของคลิปนี้คืออัพเลเวลให้ตัวไหนดี คือมันจะมีบางตัวที่แบบไม่ต้องอัพเลเวลให้มันก็ได้นะ คือส่วนใหญ่เนี่ยก็คือดูที่เลเวลของ talent ดูที่เลเวลของ talent ว่าตัวไหน talent อันไหนช่วยอะไร แล้วก็ดูว่าตัวไหนต้องการ talent เวลสูงสุดก็อัพเวลเต็มไปเลย ตัวไหนต้องการ talent ที่ไม่เต็มก็ได้ก็ไม่ต้องอัพเต็ม ผมยกตัวอย่างเช่น พวกตัว heal อ่ะ พวกตัว heal ส่วนใหญ่ไม่ต้องอัพเยอะก็ได้ในช่วงแรกนะครับ อย่าง priority เนี่ยผมให้ตัว DPS มากสุด ตัว sub DPS รองลงมา แล้วก็ตัว support เป็น priority สุดท้ายที่จะอัพเวลนะฮะ อย่าง ID ผมเนี่ยเบนเน็ตเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 70-60 นานมากๆนะครับ อัพมาท้ายๆเลยเดียวหน้าเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ 60 ก็ใช้ได้เลยนะครับ คือพวกตัว heal อ่ะไม่ต้องอัพเยอะนะครับ ไม่ต้องใส่ 80-90 ให้มันนะ แต่ตัวไหนที่สำคัญต้องใส่ก็คือพวกตัวเนี่ยตัว DPS และด้วยที่สำคัญคือพวกตัว sub DPS นะ คืออย่างเนี่ยอย่างซิงชิวผมแนะนำคือ จัดเต็มให้ได้คือจัดเต็มเลยนะ แบบฟิชเชอร์เวนติอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ท่าน raiden เหมือนกัน ท่าน raiden ควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ ท่าน raiden มันเป็นตัวที่ผมไม่เรียก sub DPS ด้วยซ้ำผมเรียก burst DPS นะครับ เพราะฉะนั้นคือจัดเต็มนะครับท่าน raiden ต้องจัดเต็มนะ sub DPS บางตัวคือค้างไว้ที่ 70-80 ก็ได้ อย่างเซียงหลิง 80 มันก็โอเคอะแต่ถ้า raiden ไม่โอเคนะ ถ้า raiden ต้อง 90 นะครับ ส่วนคุโจซาร่าอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวใหม่เนี่ย คือผมยังไม่คิดจะอัพเท่าไหร่ ผมเอาสมุดไปยัดโมนาก่อนนะ โมนาผมเพิ่งได้มานะ เพราะว่าซาร่าเนี่ยมันโอ้โห มันใช้ได้จำกัดมากเลย ก็เลยผมก็จะยังไม่เสียทรัพยากรไปกับตัวนี้นะ เดี๋ยวต้องดองสมุดเตรียมเผื่อจะเปิดโคโคมิอีก โอ้โห ดองสมุดกันยาวเลยไอดีนี้ แต่ว่าอย่างโมนาเนี่ยผมปั้นสดๆเลย ผมเพิ่งยัดสมุดเวลไปสดๆ อัพ 60 มาเนี่ย จะให้ดูว่ากำลังอัพ talent ตามมาอยู่นะ talent อันนี้ผมเพิ่งอัพแค่แบบ burst มันเนี่ย เนี่ยต้องอัพเพิ่มซะหน่อยนะครับ อันนี้คือ priority ต่อไปของ ID นี้นะครับ แล้วก็กะว่าจะอัพโมนาไปอยู่ประมาณสัก 70/80 70 กว่าๆเนี่ยก็จะพอแล้ว แล้วก็ไปคิดอีกทีว่าจะเอาอะไรต่ออะไรประมาณนี้ นะครับ ก็นี่แหละคือเนื้อหาของคลิปนี้นะ คือหลักๆคือเห็นตัวเวล 90 เยอะเกินไปบาง ID อ่ะ แล้วก็ support เวล 50 40 อะไรเงี้ย คือเศร้ามากเลยนะ แล้วแบบเคลียร์อะไรแทบไม่ได้เลยบาง ID ลืมอัพ talent บาง ID ไปอัพผิดตัวอย่างที่ว่าไปนั่นแหละ ก็เลยเกิดมาเป็นคลิปนี้นั่นเองนะ ก็ฝากเอาไว้นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะฮะ อย่าใช้สมุดเลเวลแบบนี้นะ กรุณาแบ่งสรรปันส่วนให้เหมาะสมไม่งั้นจะมีตัวละครบางตัวงอนคุณนะฮะสำหรับคลิปนี้ lakoi Play ก็ขอลาไปก่อย เกือบพูด lakoi dota 2 แล้ว โอเค lakoi Play ก็ขอลาไปก่อย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ บ๊ายบายนะครับทุกคน เอ้ย ก่อนช้าก่อนอย่าเพิ่ง ลืมบอก ทิ้งท้ายสำหรับคนดูจบนะครับ ช่วงนี้เนี่ยรีวิว ID เนี่ย จะรับผ่าน Facebook นะครับทุกคน ก็คือมีคนอยากรีวิวเยอะมาก ก็เลยเปิดเพจ Facebook lakoi Play ไปกดไลค์กันได้นะ ไปกดไลค์เพจเอาไว้แล้วก็ inbox เข้ามาได้นะ จะส่ง Google Form ให้นะครับ แล้วก็กรอกฟอร์มเอาไว้ ถ้าใครที่ผ่านการคัดเลือกอ่ะเดี๋ยวผมจะทักกลับไปนะครับ อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะ ต้องบอกก่อนเพราะว่าต้องเลือกนิดนึง อาจจะผมจะเลือกเพราะว่าผมอยากได้ความหลากหลายนะ แล้วก็ไม่สามารถรีวิวให้กับทุกคนได้เพราะว่ามันเยอะมากๆ แล้วผมก็ทำได้แบบ วันละ1คลิปอะไรประมาณนี้เท่านั้นเองนะครับผม ก็ฝากเอาไว้นะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยก็ขอลาก่อนไปจริงๆแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย